โอ้ ดอกนี้
คือแดง งาม คือแดงหวานดีแท้บาดนี้
ดอกนี้มันชุ่มชื่นดีแฮงครับผม
คือห่างกันเนาะ
โอ้ ดอกนี้ก็ชุ่มๆ ครับผม
อุ้ย
เนาะ ติดกันเลยดอก
สวยเนาะ
คู่นี่ครับผม ดอกงามครับผม
จุ่มก็สวย
กะต่าเต็มเลยครับ เพราะว่าเก็บเห็ดกระด้างใส่นำแหน่ เห็ดสุก เห็ดหยัง
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะจ๊ะ ที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกคนทุกท่านครับผม
จ้า ทั้งที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะจ้า
ครับผม
มื้อนี้พ้อกันวันที่ 21 เนาะจ้า ธันวาคมปี 66 จ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็พาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าล่ะจ้า มื้อนี้เฮามาพิกัดใด
วันนี้มาพิกัดป่าหนองเม็กป่าลางคือเก่าครับผม
ไม้เก่าไม้เดิมเฮาคือเก่าเนาะ
แม่นครับผม
มาตามหาเห็ดแดงหนานี่ล่ะจ้าพี่น้อง พ้อกันมื้อนี้บรรยากาศหนาวๆ เนาะค่ะ หนาวกว่าเมื่อวานอีกหน่อยเนาะ
แม่นครับ
ก็ไปลุ้นไปชมกับแม่กิ๊กพ่อกิ๊กเลยจ้า ในช่วงหน้าหนาว ดินแห้งๆ นี่จะมีเห็ดหยังให้เฮาเก็บแน่จ้า สิหมานคือบ่ สิได้สิหมานคือเมื่อวานบ่เนาะจ้า
แม่น
ไปกันจ้า
ไปกันครับผม ไปลุ้นเบิ่งครับผมว่าสิโชคสิหมานคือวานบ่ครับผม ไปครับ เอาครับผม ดอกแรกแหกหมานครับผม ก็เป็นเห็ดแดงหนาอีกคือเก่าเด้อครับผม เพราะช่วงนี้ก็สิมีเห็ดแดงหนาแล้วครับ พอได้เล็ม
พี่ไอ้จุ่มเพิ่น โอ้ บานเพิ่น
ไปละ
เอาจุ่มและเอาบาน
ไปครับผม
จ้ะ
ที่สองงามๆ ครับผม
จุ่มสอง จุ่มทั้งสอง
แม่นครับ บรรยากาศก็หนาวๆ นะครับมื้อนี้
หนาวแล้วจ้ะ หนาวแฮงกว่าเมื่อวานเนาะ
แม่นครับ โอ้ย บานงามๆ นี่ครับผมมื้อนี้
จ้ะ
อู้ ครับ งามๆ ครับผม อากาศเปลี่ยนแปลง เสียงก็เปลี่ยนแปลงแหน่เล็กน้อยเด้อครับ
โอเค ขี่รถมาหนาวแฮงจ้ะพี่น้อง จ้ะ
โอ้ ดอกงามๆ ครับผม
จ้ะ
นี่ครับผม
บานจ้ะ
บานสวย
ดอกจุ่มก็สวยแท้
ไม่มีที่ติเนาะ
จ้ะ
นี่ครับ
ลุ้นนำกันเบิ่งพี่น้อง มื้อนี้สิเต็มคือเมื่อวานบ่จ้ะ
แม่นครับผม ลุ้นเบิ่งครับ มื้อนี้สิได้สิหมานคือเมื่อวานนี่บ่ครับผม บรรยากาศก็หนาวๆ ครับผม แม่กิ๊กได้ใส่หมวกแบบหนาแล้วครับ ขี่รถมาเย็นจ่อยๆ ครับพี่น้อง เอาลุ้นนำกันครับผม นี่ครับผม ดอกสวยๆ ครับผม กำลังตกปอกครับ
จ้ะ อีกจ้ะ
สวยๆ อีกครับผม
สียังสดใสเนาะ
แม่นครับ ดอกงามๆ ครับผม
จ้ะ
งามๆ อีกครับผม แดงๆ เนาะ
จ้ะ
สวยๆ อีกครับผม
มื้อนี้ก็ห่างแฮงกว่าเมื่อวานอีกเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ แต่ก็เล็มไปเรื่อยๆ แล้วครับผม กำลังพ่นดินอีกเนาะดอกนี้
แม่นจ้ะ
โอ้ จ้ะ งามๆ อีกครับ
อู้ ขาขาวแท้
โอ้ นี่ดอกนี่ก็งามครับ
จูมงมๆ เนาะ จ้ะ เห็ดแดงหนาบ่มี ว่าแม่นเฮาสิไปหาเล็มเห็ดกระด้างซะบ่อ้าย
จังหวะ
อ้าว ดีนี่จ้ะพี่น้อง อุ้ย
งามเลยนี่
งามเลย
อุ้ย นี่ครับ
จ้ะ
นี่ครับ อีกดอกหนึ่งครับผม โอ้ย งามๆ อีกครับ
บานจ้ะ
บานสวยครับผม
จ้ะ
อันนี้ก็จูมครับผม
จ้ะ บาน
เออ งามงาม
นี่อีกจ้ะ
บานใหญ่เนาะนี่เนาะ
แม่นจ้ะ บาน โอ้ งามครับ งามเลยจ้า อีกหนึ่งบานจ้า แข็งดีเนาะ เห็ดหน้านี่เนาะ
แม่นครับ
จ้ะ จ้ะ อีกหนึ่งบานจ้ะ
ดอกน้อยๆ ครับผมนี่
แต่บานเนี่ย
เนาะ อีกนิดๆ เนาะ
นี่แหละ น้อยคือกัน
เริ่มแห้งเริ่มกระแดง
น้อย เนาะ บานจ้ะ
กระมุกกระมุกอยู่เนาะ
จ้ะ อันนี้ดอกใหญ่ขึ้นมาหน่อยจ้า
เป็นไดนี่ดอกนี้
บานแล้วจ้า
บานก็โอเคอยู่ดอก บานบ่มีผลครับผม
ฝนบ่ห้ามกะใช้ได้อยู่เนาะ
แม่นครับ
แกงได้จ้า อีกดอกน้อย บานเหมือนกันจ้า ใบตองนาเฮาก็บ่เห็นเบิดเนาะเมื่อวานเนาะ
แม่นครับผม
สามดอกจ้ะ
งามอยู่ครับผม แต่ว่าดอกนี้อยากแมงแคะเนี่ยครับผม
แมงแคะก็ได้อยู่ แข็งดีอยู่อะ
แม่น
อีกดอกหนึ่ง บานสวยๆ จ้ะ อ้าว ได้แกงแล้วจ้ะ
หลายเติบแล้วเนาะ
พอแล้วเนาะ
แม่นครับผม นี่ครับ อีกดอกครับผม
บานสวยๆ นี่ได้อีกดอกอ่ะ
เอา ข้างกันเนาะ
ข้างซ้ายข้างขวานี่
ครับผม
แล้วก็มีข้างหน้าอีกเด้
แม่นบ่ เอา มีข้างหน้าอีกครับผม
เอา
เอา เหี้ยมือ
กระต่าก็เอาจองดอกน้อยๆ ไว้อยู่พุ้นนะ ก็สิได้เหี่ยมือ แม่นจ้ะ
กำลังพรวนดินนี่
แม่น
โอ้ คุณเจอดอกบานเมื่อกี้ก่อน
จ้ะ
จ้ะ
ไม่ได้
พี่
โอ้ พี่บ่
แม่นจ้ะ อ้าว บานก็บานสวยอยู่ดอกครับ ขายาวงาม
ขายาวดีก็ได้
เห็ดก็เริ่ม
เริ่มน้อยลงบ่
แม่นครับ เพราะว่าดินเพิ่นเริ่มแห้งลงกว่าเก่าเนาะ
จ้ะ
เอา อยู่นี่มีสามดอกครับผม ทางเริ่มบานเบิดแล้วครับผม
ได้บ่ละดอก
เอามัน โอ้ย เป็นเชื้อไป
เอาดอกเนาะ
แม่น เอาดอกนั้น
ได้สองดอกจ้ะ
นี่เป็นจูมบัดนี้ครับผม
คิดบ่เห็นเลยอะ
แม่นบ่
จ้ะ
ติดกันเลยดอก
สวยเนาะ
คู่นี้ครับผม น่าพอไปคู่แน่นี่ดูๆ เนาะ
แม่นนะ นี่บานเพิ่น อันนี้บานนะจ๊ะ
จุ่มสวยครับผม
อึ๊บ จุ่มสวยๆ จ้ะ ท่านได้กิน
จุ่มกำลังโผล่อีกครับผม
ยังมีตูมอยู่
กำลังพ่นอีกครับ
กลายไปได้บางหันอ้ายบ่เห็นเลยนี่
อุ้ย พ่นเนี่ยนี่หายากเลยครับ คนไม่กี่คน นี่รุ่นเดียวกัน อ๋อ มันก็พ่นมาเรื่อยๆ อยู่เนาะ
เมื่อเช้านี่ย่างหาละพ่นนี่ บ่เห็น ดอกนึงจ้ะ
เอาพี่น้อง บัดนี้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เปลี่ยนหมายใหม่เด้อครับ บัดนี้สิขึ้นมาหลังภูอีกครับผม พุ้นล่ะครับ ไปลุ้นกันหลังภูครับ ว่าสิมีเห็ดหยังอีกบ่ครับ เอาภาระเก็บของเรียบร้อย ขึ้นภูหลังภูเลยครับผม เอามาพ้อเห็ดบดขอนครับผม ขึ้นมาหลังภูแล้วครับ
ก็สิได้ใส่คนละตาเนาะ กับเห็ดแดงเนาะ
แม่นครับผม นี่ครับ แต่ว่าเป็นแกงอยู่บ่นี่
แกงได้นี่
โอ้ แกงได้ครับผม
น่ะ แกงได้อ่ะ
แต่ก็บ่หลายเด้อครับ สิได้เล็มลองเบิ่ง
กำลังขึ้นมา จักสิมีน้อยมีหลายปานใดจ้ะพี่น้อง หาเบิ่งก่อนจ้ะ
แม่นครับผม
จ้ะ
ไป เพิ่นว่า
เห็ดกอดอกแรกของปู่จอ
เบิ่งเห็ดกอเนาะ
แม่นจ้ะ
ดอกหนึ่งครับผม อุ้ย ยังซุ่มอยู่เลยล่ะครับผม
ซุ่มงามอยู่ได้หลายจุ่มนี่
แม่นครับ
แต่ว่าสิมีจักดอก อีกดอกจ้ะ เอา ปวกกินขาอ่ะ
ปวกกินขา
เออ ดอกได้อยู่เนาะ
อ๋อ ดอกนี้ครับผม
บานสวยๆเลยเนาะ
เห็ดกอเดือนธันวายังหลงเหลืออยู่ครับผม
ยังบ่แตกเลยล่ะ
เนาะ ดอกยังซุ่มอยู่ครับผม โอ้ย ดอกนี้ก็ซุ่มๆครับผม
อุ้ย
เนาะ แม่กิ๊ก
จ้ะ โอ้ย งามคักอ้าย งาม แต่ว่าบ่หลายเนาะ ห่างๆเนาะ
ครับผม กำลังพ่นก็มีครับผม
ออกใหม่ก็มีเนาะ
แต่หม่องนี้เพิ่นซุ่มแหน่อยู่เด้
จ้ะ
อีกจ้ะ ดอกดุนมาหันเนาะ
แม่นจ้ะ
เอ้า
อุตส่าห์จิ้มแล้วนะ มันก็ไม่ยอมขึ้น <laughs> จ้ะ ดอกนี้เป็นจังได๋อ้าย
หลังแตกครับผม ตัวท้องมันงามอยู่เนาะ
รุ่นนี้ต้องใช้ครีมทาผิวแล้วบ่
<laughs> ถือหม่องเพิ่นแดดๆก็แห้งเนาะ
แห้งๆ อ้าย จ้ะ นี่สองดอกนี่หยัง เห็ดกอคือกันบ่
แต่ว่าเอาบ่ได้
โอ้ย จะออกแต่ยามเหิงเนาะ
แม่นครับ
วายไปแล้วจ้ะ
ดอกนี้พอซุ่มซื่นดีแฮงครับผม
ข้างๆกันเนาะ
ข้างกันครับผม
เจ้าหม่องนี้ซุ่มกว่า เพราะเพิ่นอยู่ฮ่มมาจากไหน
แม่นนี่
นะ ดอก <laughs> ใกล้ๆกันหนึ่งตัว
คือแตกบัด โอ้ แต่หางงามครับผม
แต่ผิวพรรณเหมือนมนุษย์เรานี่ละมั้ง
ดอกนี้ได้อยู่ครับ เจอข้างกันนี่ที่บ่ได้แล้วครับ เนี่ยเบิ่งน้องสิ
นี่บ่
เอ้ย เพิ่นล้มนะ
ดอกนี้สงสัยไอ้เจ้าจอเก็บเหรียญตะงอดก่อน
แม่น ตัวนี้มันหยังเนาะบัด
พ่อกิ๊กย่างไปบ่หันนั่น บ่แม่นแม่นบ่ สงสัยพ่อกิ๊กเตะล้มพี่น้อง ดีนะที่บ่เหยียบ
โอ้ย เป็นปูดเลยครับ เอ้า สอง
แค่คู่ตัวนี้อ่ะ
แค่คู่เนาะนี่เนาะ
แค่คู่
โอ้ย
ติดกันแบบหนาโหดๆนี่ละจ้ะ โหดดอกหนึ่งเนาะ ดอกหนึ่งหวานอยู่
ผมไม่คิดอีก โอ้
เป็นจังใด
นี่แหละครับ เห็ดกอ เห็ดกอหลังภูครับผม
โหดคือกัน โหดนิดนึง
เนาะ แต่ก็ยังงามอยู่ดอกครับ
จ้ะ
ใต้ท้องเพิ่นซุ่มซื่นดีอยู่ครับ
จ้ะ งามแฮงเนาะ ท้องเพิ่นเนาะ
แม่นครับ
หลังเพิ่นก็นิดหน่อยจ้ะ
อ๋อ ดอกนี้คืองาม
คือแดงหวานดีแท้บาดนี้
สงสัยดอกนี้ใบไม้ปลูก
เนาะ
งามครับผม จ้ะ งามแล้วครับ นี่กอแดงมาปะปนแล้วครับ
จ้ะ
กอแดงมาได้อยู่หลังภูเด้อครับ มื้อเช้านี่เก็บแดงหนาอยู่ป่าลาง
ดอกนี้อ้ายเหยียบบ่
ใช่ล่ะ เอ้า นี่นะครับ
ต้นเหยียบหรือเพิ่นแตกมาแต่เก่า
ดินแห้งๆนะครับ ก็ฮ่มเดียวกันกับดอกซุ่มๆ มื้อนั้นนะครับ
โอ้ บ่ อ้ายบ่ได้เหยียบ มันแตกอยู่แล้ว ไปมันอ้ายเหยียบติ
นี่ถืกหยังเนาะบาดนี้
ตัวนี้
จักไผเนาะเฮ็ด
ดอกนี้พ่อกิ๊กเตะบ่พี่น้อง
ย่างผ่านกันดูเนาะในนี่เนาะ
จ้ะ
เอาบาดนี้ครับผม
โอ้ ฮ่มนี่เฮาจะเห็นเนาะอ้ายเนาะ
ฮ่มนี่เฮาจะเพิ่งเห็นเลยครับ เพิ่งออก
เกิด
โอ้ย นี่ครับ บานบักใหญ่เลยครับ
บานเปิงเทิง
แต่ก็บานงามเด้อครับนี่
มันแต่ท้องขาวอยู่เนาะ
น่า
ขาวอีหลี โอ้ ตลาด
ขาวครับผม
จ้ะ เฮาแต่เห็นเกิดนำหมู่
ออกมันแตกๆน้อยๆหนึ่ง แต่ก็ยังคงความงามอยู่ครับ
จ้ะ ยังก่อจ้ะ
โอ้ นี่ครับ อีกดอกหนึ่งครับผม เอา ใหม่ๆดังแขกๆแห้งเกือบเติบแล้วครับผม
แห้งๆเลยจ้ะพี่น้อง
ดอกใหญ่ๆครับ
โพดแท้ ฮ่มดอกใหญ่เฮาหลาย
โอ้ย เนี่ยครับ
ได้อยู่ ได้อยู่
ได้อยู่เนาะ
จ้ะ แข็งดีอยู่จ้ะ
ป๊าด ครับผม
อีกสองบานจ้า เต็มตาบานนี้ได้
เนาะ ท้องนี้ก็ขาวอยู่เลยครับ
ขาวอยู่จ้ะ ว้าว ได้อยู่จ้ะ แกงได้เนาะ
โอ้ย
พู้นอีกดอกนึงไอ้
เต็มตาแล้วครับผม ใส่ละ
นี่เด้
โอ้ โอ้ ดินแห้งๆ แดดๆพี่น้องเอ้ย ในฮ่มนี่
ฮ่มนี่แสดงว่าฮ่มนี่บ่มีคนเข้ามาเนาะ
แม่นครับ
เพิ่นก็เลยได้บานหลายดอกจ้ะ ขาวอยู่จ้ะ ท้องเพิ่น มีมดเล็กน้อย
โอ้ เห็ดเผิ้งดำครับผม หายากยากอืดๆครับมัน เห็นดอกเดียวนี่แหละครับ
จ้ะ ขอนจ้ะพี่น้อง
ออกจาก
ปลายขาว
ออกจากเห็ดกอมาเนาะ
จ้ะ
เห็ดเผิ้งดำก็บ่มีหรอกครับผม
บ่มีจ้ะ
งวดนี้
เห็ดดินคือสิเบิดแล้ว
ก็เลยออกมาเบิ่งเห็ดขอนเห็ดหยังไปครับ ขากลับเมือนี่ครับผม
เป็นปลายขาวอ้าย ส่วนนี้ซุบแล้ว
ห่างๆดอกครับ ปลายขาว แต่ว่าก็ออกมาเบิ่งนะครับ
สองดอกเก็บเลยเด้อ
เอาเลย
ใส่ขอนก็มีสองดอกเก็บเลยจ้ะ
เอาเก็บเลยครับผม โอ้ นี่งาเพิ่นหักลงมาครับผม
ปลายขาวคือกัน
ปลายขาวเนาะ
จ้ะ
โอ้ จะออกแบบใดเด้อครับ
มันออกจังซี่ล่ะค่ะ จังว่าบ่มานำเพิ่นเนาะ ไปเนาะ
แม่นครับ
บ่มันมานำพี่น้อง มันเมื่อย แต่ว่านี่ขึ้นมาหาเบิ่งเห็ดกอนำเนาะ
แม่นครับ
ก็เลยขากลับเลยแวะเบิ่งจ้ะพี่น้อง ถ้าพอได้มาซุปจ้ะพี่น้อง
แม่นครับ เห็นหลายก็บ่เห็นหลายเนาะ เห็ดขอนก็ออกมาฮ้องมาแฮงพี่น้อง ก็รอรอบหน้าแล้วเนาะ
ออกบ่หลายคือรอบแรก
แม่น
อู้ แต่ว่า
รอบต่อๆไปอาจสิมีอยู่ดอกครับ เพราะขอนยังซุ่ม
เทิงหลังเขียวเทิงปลายขาวอะค่ะ สลับกัน แต่ว่าบ่มีเห็ดแห้ง ไป
โอ้ ครับผม ขอนนี่ก็แกงก็มีน้อยๆ นี่ทางนี้เมื่อกี้
ดอกนี้ใหญ่เนาะ
ปลายขาวคือ น่า ปลายขาวนะ กับปลายขาวบ่
นี่แกงจ้า
แกงหน่อยเนาะ
ไปค่ะ ระวัง
ออกแบบใดหน่อยเนาะ
ระวังขอนเห็ดผ่าหักเด้อ
<laughs> บ่หักเด้อ
เมื่อกี้ยืนขอนใหญ่นะ มีแกงได้
เนาะ
จักออกแนวใดพี่น้องติ ขอนบักใหญ่ออกส่ำนี้เนาะ
แม่นครับ
จุ่มเดียว
ก็เล็มไปเรื่อยๆครับ บ่เทื่อได้เอาะ <laughs> โอ้ เข้ามาเบิ่งปลายนี่เนาะแม่กิ๊ก เห็นอยู่ครับผม ปลายขาวเด้อครับ ฟูดไปฮอดนั่นนะครับผม
ปลายขาว
แม่นครับ
มดก็กินแน่เนาะ มดงามพี่น้อง
นะครับ
อันนี้ก็แม่นตัวนี้ อ้ายเก็บอันนี้ออก เมื่อกี้เคยเห็น
<laughs> เป็นปลายขาวเบิดเลยครับ
ปลายขาวจ้ะ ทางใต้พี้ พี้ ใต้ขอนพี้ เมื่อกี้ถอยกล่องดอกนึงนี่พุ่น
นี่บ่
แม่นจ้ะ
ข้ามมาเนาะ
ปาด เมื่อกี้เก็บใส่ที่มีแต่มดแถวในกระตา สิบ่กัด สิบ่กัดผู้พายบ่ติ
เขาออกแล้ว มันงามเพิ่นมากินเห็ด
อีกจ้ะ รุ่นเดียวกันได้ ปลายขาว
ปลายขาว
ปลายขาวรุ่นนี้นี่ แกงบ่ได้เด้อค่ะ
ซุปเนาะ
แม่น
ซุปอ่อนครับ
ซุปอ่อนค่ะ เพราะว่าถ้าสิว่าหลังเขียวก็บ่แม่น เพิ่นก็บ่ทันเขียว ปลายขาว
นี่ก็หลังเขียวแล้วครับผม
หลังเขียวแล้วเนาะ
แม่นครับ
โอ้ย พี่น้อง หายากขนาด
เล็มเด้อครับ นี่เล็มมาเรื่อยๆครับผม
โลนแต่เพาะขอนหนึ่ง
แม่นครับ หลังเขียว แต่ว่าหลังเขียวอ่อนครับ
หลังเขียวก็
ไม่ใช่กระด้างครับผม
บ่ทันได้เอิ้นกระด้างเนาะ ตามนี้เขาเอิ้นเห็ดหลังเขียวกำพืชจ้ะพี่น้อง ถ้ากระด้างบ้านแม่กิ๊กเอิ้นกระด้างก็คือแห้งเกเด จั่งเอิ้นกระด้างหน่อยเนาะ
แม่นครับ พี่อีกแม่กิ๊ก แม่นบ่
ก็แม่นอยู่ แต่ว่าจักแม่นสิแม่นรุ่นใด ต้องจับเบิ่งไอ้นะ รุ่นเดียวกัน
แต่หางดอกบ่ใหญ่เนาะ
แม่นจ้ะ
เอาเด็ดมาดอก ส่ำนี้ก็ไว้
จ้ะ น้อยแล้วก็บ่เอา ขอนนี่จั่งได๋ปลายขาว
ปลายขาว โอ้ย แนวใดเนาะ
อันนี้หลังเขียวป่ะนี่
เนาะ
ปลายขาวมีดอกเดียว
โอ้ ครับ
ดอกน้อยเก็บถิ่มเลย เอ้า ดอกนี้ปลายขาว วันนี้หลังเขียวจ้ะพี่น้อง โอ้ย เห็ดนี่
โอ้ย พี่น้อง มึงเนี่ยครับ
ออกแบบใดอะอีกป่ะ
นี่ครับ
จ้ะ เอาเก็บแล้วติงหัน
เก็บได้สองดอกหัน
แกงนะคะนี่
พอกระเทินเนาะพี่น้อง
โอ้ย
เห็ดก็ได้
จะเป็นหลายรุ่นคัก นี่พี่น้องอีก เห็นบ่ล่ะ
เห็นแล้ว เมื่อกี้กูไป เออ
อยู่ในมืออ้ายก็มีตัวละ เดี๋ยวเอานี้ก่อนเนาะ
แม่น ออกห่างๆ ครับพี่น้อง โอ้
นี่อยู่มืออ้ายนี่
นี่ บาดนี้ แกงก็มี ซุปก็มี หลังเขียวกระด้างเก็บเบิดครับมื้อนี้ เก็บไปเรื่อยๆ ครับนี่ครับ ลางดอกก็บ่ได้เก็บให้เบิ่งเด้อครับ ว่าเต็มตานี่เก็บมาแต่ไสสิว่า พอกิ๊กนั่น
เทื่อละดอกสองดอกพี่น้อง
ก็เลยเก็บมาเลยเนาะ บ่ได้ถ่ายเบิ่งครับผม
จ้ะ ออกห่างแฮง
ออกห่างหลายครับผม ไป กะต่าเต็มเด้อครับ เพราะว่าเก็บเห็ดกระด้างใส่นำแหน่ เห็ดซุปเห็ดหยังมีเบิดครับผม ในกะต่าเดียว <laughs> ก็เลยสิใส่ถุงครับบัดนี้
กระด้างล้วนๆ นะคะ
กระด้างล้วนๆ ครับ โอ้ย มาพ้อตอนหนุ่มเดี๋ยวมันสิคักเด้อครับ
กระด้าง กระด้างเด้อพี่น้อง แห้งๆ เนี่ยแหละเขาเอิ้นกระด้าง <laughs> บ้านแม่กิ๊กเนาะ
แม่นครับผม
ถ้าแห้งจะเอิ้นเห็ดกระด้างค่ะ ถ้าบ่แห้งจะเป็นเห็ดบดขอน จะมีรุ่นอ่อน รุ่นปลายขาวหลังเขียว ตอก็ยังสุ่มอยู่เลยอะ
เนาะ มันน่ะเป็นขั้นเลยเด้ครับ
ดึงจนหัวสั่นเลยพี่น้องรุ่นนี้
แม่นครับ สิเก็บไปไว้ครับผม เพิ่นก็เก็บไว้ได้ดนครับผม
ได้โดน ซุปได้โดน
ครับ หน้าแล้งมาบ่มีแนวกินก็เอามาแช่น้ำแล้ว
แช่น้ำซะก่อนเนาะ
แม่นครับผม
ต้องแช่น้ำให้เพิ่น
คืนสภาพนะครับ
นิ่มซะก่อนค่ะพี่น้อง พอเพิ่นนิ่มแล้วเฮาก็จั่งเอาไปต้ม
ต้มแล้วมาทุบอีกเนาะ มาสับมาทุบอีกครับผม
จ้ะ เฮ็ดกินยากอยู่ค่ะ แต่ว่าก็เก็บได้โดนพี่น้อง ข้อดีของเพิ่นคือเพิ่นเก็บไว้ได้โดน
เอาปูเอาปลามาป่นใส่ครับวันนี้ โอ้ย ขั่วงาใส่เนาะ
แม่นจ้ะ
แซ่บครับผม เห็ดกระด้าง
แต่ว่าดอกก็บ่ใหญ่ปานใด สิแม่นเพิ่นรุ่นสุดท้าย รุ่นหมู่หั้นเนาะ
แม่นครับ
อันนี้ขอนออกนำ
ขอนไม้ยังชุ่มอยู่เนาะ เปลือกไม้ เอามัน
ดอกน้อยๆ นี่แม่กิ๊กบ่เอาเด้อค่ะ แต่ว่าเก็บออกไว้
เก็บไว้เพิ่นเกิดใหม่เนาะ
แม่น
นี่ครับผม
ดอกน้อยๆ นี่ขี้คร้าน
นี่ใส่ถุงแล้วครับผม
เฮ็ดกินยาก
นี่ครับผม ก็คือว่าแหละครับ <laughs> บางขอนก็บ่ได้เก็บให้เบิ่งครับผม เห็ดกระด้าง ไปครับ เดินทางกลับบ้านครับผม หานำทางลงเมือนี่ครับผม อวยแล้วครับผม ได้เป็นข่อยลอยต่ำนี่คือเก่าครับผม หานำทางเมือครับผม ไปเรื่อยๆ จนฮอดรถพุ้นล่ะครับผม ไปครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟซี ทุกคนทุกท่านครับผม ได้เวลาพากลับบ้านแล้วครับผม ไปเบิ่งผลงานแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กอีกคือเก่าครับผม ว่าได้เห็ดหยังแหน่ครับ มื้อนี้ก็ขึ้นมาสองหมายครับผม จ้า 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 แดดๆ ส่องหน่อยจักหน่อย เพราะว่าตะเว็นก็ลงทางทิศใต้แล้วเนาะครับ แม่นเลยเนาะ <laughs> นี่ครับผม
ผลงานมาเลยค่ะพี่น้อง
นี่ครับ
จ้า มาสองหมายเลยค่ะ เมื่อเช้าเฮาพาแวะเก็บเห็ดแดงหนาเนาะ
แม่นครับ
แวะเก็บเห็ดแดงหนาป่าลางดอนวัดจ้ะพี่น้อง ก็ได้บ่หลายปานใดค่ะ ได้ประมาณแกงใหญ่ๆนี่แหละค่ะ ก็เลยพาขึ้นมาป่าเทิงก็มาได้หมานเห็ดกอหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
ป่าเทิงกับเห็ดประเภทเห็ดดินก็มีแต่เห็ดกอเด้อจ้ะ เห็ดเผิ้งดำเผิ้งขาวก่ำน่ะมีอยู่ดอกเดียวจ้ะพี่น้อง สงสัยสิเบิดแล้วล่ะจ้ะ อาจจะรอบสุดท้ายแล้ว แต่ว่าเห็ดกอก็อาจจะน่าจะออกปลายๆเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าเพิ่นยังมีดอกน้อยๆอยู่นั่นนะคะ ออกใหม่ๆก็มีอยู่ แต่ว่าบ่หลายเนาะ
แม่นครับผม
ก็สำหรับเห็ดบดขอนมันก็ได้หลายรุ่นคือเก่าพี่น้อง แต่ว่าหันบ่เป็นตาน่าติดตามค่ะ ออกกระย่อมกระแยมเนาะ
แม่นครับผม มี
อันนี้รุ่นแกง รุ่นปลายขาว รุ่นหลังเขียวจ้ะ
กระด้างก็มีครับ
รุ่นกระด้างก็มีค่ะ หันบ่หลายค่ะ ในกระต่าเนี่ย ส่วนมากจะอยู่ในที่กระด้างค่ะ
ครับผม
เก็บขอนหนึ่งโตหนึ่งเนาะ นี่เนาะ
แม่นครับผม
ก็โดยรวมก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะพี่น้อง พอได้กิน
ก็บ่ได้เก็บให้เบิ่งเบิดซุขอนดอกครับ กระด้าง เพราะว่าบางขอนก็เก็บเอาเลยครับผมปลายขาวหลังเขียวคือกันครับ
จ้ะ
เพราะว่าขอนหนึ่งก็มีอยู่ดอกสองดอก
ดอกหนึ่งก็มีค่ะพี่น้อง ขอนละดอกก็มีค่ะ ขอนบ่มีจักดอกก็มีคือกัน
แม่นครับผม
ส่วนมากบ่มีจักดอกหลายหน่อยเนาะ
แม่นครับ
มื้อนี้ค่ำกว่าทุกมื้อเด้อพี่น้อง เลาะจน 4 โมงแลงแล้วค่ะ อยู่เทิงหลังภูนี่จ้ะ
แม่นครับผม
จ้ะ สำหรับคลิปมื้อนี้จ้ะ วันที่ 21 เนาะจ้ะ 21 แม่นอยู่บ่ <laughs> เลาะจนเมื่อยจนหลงวันที่แล้วพี่น้องเอ้ย
พ่อกิ๊กก็จำบ่ได้คือกันครับผม
พ่อกิ๊กแฮงแล้วบ่ 21 แม่นอีหลีอ้าย 21 นี่ 4 โมงเย็นแล้วเด้อพี่น้องนี่ 16 นาฬิกาแล้วค่ะนี่
ครับผม
21 เอ้า คือมาโทรศัพท์ข่อยคือเปิดอันนี้ไว้เลย 4 โมงแลงบ่ทันได้พอได้เปิดไฟฉายดอก โทรศัพท์ก็เปิดไฟฉายพี่น้อง สำหรับคลิปมื้อนี้ค่ะ วันที่ 21 ธันวา ปี 66 แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากไว้นำอีกคลิปหนึ่งเนาะจ้า ถ้าชื่นชอบวิดีโอจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งนำเนาะจ้า เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าจ้า ขอบพระคุณ FC ทุกคนทุกท่านเนาะจ้า ที่คอมเมนต์ดีๆเข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้จ้า เอาไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดจ้า มื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอตัวกลับบ้านก่อนจ้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกคนทุกท่านครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม ทุกการติชม ทุกกำลังแรงใจครับผม ขอบพระคุณหลายๆครับ ที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยครับผม ถ้าพ่อกิ๊กแม่กิ๊กเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อครับผม
ขอโทษหลายๆเด้อจ้า
กลับบ้านครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
เมื่อยหลายพี่น้องเอ้ย มื้อนี้